สักกตะวาพุทธรันตังโอสถังอุตตะมังวรังทิหิตังเทวมนุษยสานังพุทธเทเชนะโสตินาัสันตุปตถวาสเพทุขาวุปสะเมนตุเตสักกะตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตะมังวัง ปาลิลาหุปะสัมมังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัถวาสพเพระยาวูปะสะเมนตุเตสัคตะวาสังขารัตานังโอสัทถังอุตตะมังวะลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังขเตเชนะโสตินา นัสันตุปัทวาสเพโลคาวัปุสะเมนตุเตจะยาสนากะตาพุทธาเจตวามะลังสาวหานังจตุสัจจาสะพังละสังเยติวิงุสนราสภาตันหังกาลาทโยพุทธา อัตวีสตินายกาสัพเพปติตตาไม่หังมัทเกเตมุสศลามมนิสโมนิศลาสีเสปติติโตไม่หังพุทโธธรรมโมทวิโลจะเนสังโฆปติติโตไมหังอุเลสภกุนากะโ a หะทะเยเมอ นุรุโธสาริปุตโตจะทักขีเนโกนทันโยปิติทาคัสสมิงโมคราโนจะมาจะว่ามะเกทักขีเนสาวเนไมหังอาสงอนันทะราหุโลกัสโปจะมหานาโมอุภาสงวามะโสตะเก เกษตปติธาคัสมิงสุริยวะปะังกาโลนิสินโนเิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขาโวกุมาละกัสโปเทโลมะเฮสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิธาสิคุณากะโล ปุณโนอ,อังโคลิมาโลจะอุปปารีนันทะศีวลีเถลาปัญจอิเมชาตานาลาเตติลากามะมะสีสาสีติมหาเถลาวะวิชิตาจิณวาสก,กาเอเตสีติมหาเถลาจิตะวันโตจิโนละสาชะล,ลันตาสีาละเต สีละเทเจนะอังคะมังกุสุอังคะมังเขสุสันติาตาพระตานังปุริตโตอาสทิทักิเนเมตตะสุตตกังชะทัชขังปัจฉโตอาสิวาเมอังโคลิมาละกังขันทะ โมละปาริตันจะอธานายิกาสุตตะกังอากาเสจทะนังอสิเสสาปการะสันติตาชินานานาวะระสังยุตตาสัจปการะสังลังกตาวาตปิตาทหะสันจตาภาหิรัตตุปัทถวาอสิเสสาวิณ วินัญยันตุอนันต์ชินาเตชะสาวะสะโตเมสะเกิเจนะสะทาสัมพุทธปัญชะเรจินะปัญชะระไมชัมติวิหัลันตังมะหิตะเรสะทาปะเรนตุมังสะเพเตมหาปิรุษสภาอิเจวะบันโตสุขุโต สุรัชโขฉิาน,นุภาเวนะจุตตปัทโวธรมมานุภาเวนะิตาลังบิลิสังโฆสังฆบนุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจะลามิชิณปัญชะเลติภาหงสะหัสมา พิณิมิตสะสัวันทันตังสีเมฆาลังอุทตะโกละสะเนนะมาลังธานาธิธรรมะวาดวิตินาธิตาวามุนินโทตันเตชะสะพาพวันตุเทชะยะมังคาลังนี้มาลาติเลกามาพิยุนินจจสัพลังระติง โรมปะละลาวิกามากาธรรมาตยาคายังคันติสุทันติวิถีนาจิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยะมาฆาลังนี้ดาราขิลิงชาขาวะลงังอิติมะตะพุตังทาวะคิจกรรมะสาวนีวสุทละลุนนันตัง เมตตามภะเสกวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปาวตุเตชยะมังฆารังนิโอคิตกรคัมมติหัตถสุทารุนนงังลุนตังลุนนันตังทวันติโยชนณะปังคิริมะวันตังอิติปิสังขาตามะมโนทิตาวามุนินโทตันเตจะสา ภาวะตุเตชายะมาฆะลังนิกัตตวากุมมันตมะมุทะลังอีวังขับปีนิยาจินญายะจินชาจะจิะิจายุทุกขาวราระจันังชนะก,กายะมัจเถสันเตนะโสมะวิจินาชิตตวามุนินโทตันเตจะสาปาวะตุเตชะยะมาฆะลังนี้ สัจจังวิหายะสัติสัจกัมมตะเกตุงวัาบิโลปิดมานังปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปาฏิปัจฉลาติโตชิตาวามุนินโททันเตชะสาปาวตุเตชยาบังคาลาังนี้นันโทปนันทะพิจุขังวิรุทางมหิติง ปุตตนะเทระพุชเคนะทธมะปันปะยันโตอิติภูไทยสะวิินาะจิตวามุนินโทตันเตชะาสา,าวาตุเตชะยามังคะลังนี้ทุกขะทิขิพุชเคนะสุทาขาหัดถังปรามังวิสุทธิจุติมิทธิปากาพิธานัง ยานาคเทนะวิทนาจิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมางคะลานีเอตเอตาปิพุทธะชยะมังคะลังอัฏฐคาถาโยวาจโนทินติเนสารเตมันมะทันตีหิตาวะนเนกาวิทตา จุปวันทะวานิโมขังสุขังอาทิขเมยยะนโลสุปัญโยมหากาลิโกนาโถหิตายาสภะปานินังปุเรตาวาปาระปารมีสภาปัทโธสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหนตุเตชะละมังขาลังชะยันโต po thi ya muli sakaya nang dan thi vat chat no e vang ta vang vi chu yo ho ti cha yan so cha ya mang kha le a pa ra chi ke si se pa vi po kale le a pi ke sa pha phu nang a pa pa ti tho pa mo ta ti สุนักขตังสุมังคะลังสุปปัตตังสุสัพ สุหุติตังสุขโนสะโมหโตจะยศยึดทางพระมัจจาลิสุปฏติขิณังกยากรรมปังวาจากรรมปังปัทักขีนังปัทถะขีนังโมโนกรรมปังปะนิธีเตปะทิขีนาปะจาขีนานิกักะะกกตจาวาละพันตัดเตปะภักขีนา พรวันตุสัพพมังกะลังรักขันตสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสธาสดีพระวันตุเจพระวัตุสัพพมังกะลังรักขันตสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสธาสดีพระวันตุเจพระวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพสังคานุวา เวนะส,สัทธาโสติพระวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปคเรโพธิคารเตตหิงตะหิง,ต,หงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาสดถิงกะโรนเตท,ทะวิหารมันทะเล เถลาจะมัชชานวกาจะพิกุโหสารามิกาธนปฏิปุสสกาคามาจะเทสนิขมาจะอิสราสันตปาภูตาสุขิตาพวันตุเตจราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวปัตติกา เนจยานิกังธรรมวังธรรมวังปฏิจะเตสัพเพปิทุกสะกะรนตุสังขยาทาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมตาราจะปุกลาสังโฆตุสมโควัตถทยะจะหิตยะจะอัอมเหรักุลักข,กขตุสม สัมพันธ์สัมธโมสัพเปปิธรรมจริโนวุตติงสัมปาปเยยามะธรรมเมอาริยปะเวทิเตปะสันนาหอตุสัพเปปิปานิโนพุทธสานเนสัมมาทาหลังปะเวชันเตกาเลโทเวปะวัชันตุวุติกา ภาวายะสัตตะนังสัม,มิติงเนตุเมทะนิงมาตาบิตาจะกอรัชชังนิจจังรักขันตุพุทธกังเยวังทมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทาทุกขปัตาจากนิทุขาพระยปัตตา จะเนพยาโสกปตตาจะนนโสกาโหตุสเปปิปานิโนอัตถาวตาจาํเอจะอัมเหเหิสัพพตังปุญญสัมปะพะทังสเพเท е วะนโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังพะทันตุสัทธายะศีลังคัทถังคัทถันลักขันตุสัพพทา ภาวะนาภิลตาโหตุขจันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระละปิตตาป,ปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานังเทชะนังลักขันพุทธามิสัพพโสโหสุภสัพพังสุมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นภาเวนะโสทีโหตุนิลันตาลังโหตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพเทวตาสัพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุมังคาลังลักขันตุสัพเทวตาสัพสังคานุภาเวนะโสทีโหตุ นิรันตะลังโดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรตัตนใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปานิชและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแต่ข้าพระเจ้าและครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านให้ผลจากทุกภัยทั้งปวง เลินทางทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพทเทวดาทั้งหลายโปรดจ,จงอโมอนุโมทนาในการสวดสาธยายมณ์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรใ,ให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหลียนยอดเศรษฐีเหลียนว้ยครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอรุภาพแห่งพระฤทธิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทินสาธุ